เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ ห้าสิบแปด หน้า แปดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง แปดร้อยหกสิบเก้า มูสิกชาดกว่าด้วยควรเรียนทุกอย่างแต่ไม่ควรใช้ทุกอย่าง คนบ่นพร่ำอยู่ว่านางทาสีชื่อมูสิกาไปไหนไปไหน เราคนเดียวเท่านั้นรู้ว่านางทาสีชื่อว่ามูสิกาตายอยู่ในบ่อน้ำ เหตุใดท่านจึงคิดอย่างนี้ และมองหาโอกาสจะประหารทางนี้ทางนี้กลับไปแล้วเหมือนลา เพราะฉะนั้นเราจึงรู้ว่าท่านฆ่านางทาสีชื่อว่ามูสิกาตายทิ้งไว้ในบ่อน้ำ วันนี้ปรารถนาจะกินข้าวเหนียวอีกหรือ แน่เจ้าผู้โง่เขลา เจ้ายังเป็นเด็กอ่อนตั้งอยู่ในปฐมวัย มีผมดำสนิทมายืนถือท่อนไม้ยาวนี้อยู่ เราจะไม่ยอมยกชีวิตให้แก่เจ้า เราเป็นผู้อันบุตรปรารถนาจะฆ่าเสีย จะพ้นจากความตาย เพราะพบในอากาศ หรือเพราะบุตรที่รักเปรียบด้วยอวัยวะก็หาไม่ เราพ้นจากความตาย เพราะคาถาที่อาจารย์ผูกให้ บุคคลควรเรียนวิชาที่ควรเรียนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเลวดี หรือปานกลางก็ตาม บุคคลควรรู้ประโยชน์ของวิชาที่เรียนทุกอย่าง แต่ไม่ควรประกอบทั้งหมด ศิลปะที่ศึกษาแล้วนำประโยชน์ให้ในเวลาใด แม้เวลาเช่นนั้นย่อมมีแท้ จบมูสิกชาดกที่สาม อรรถกถามูสิกชาดกที่สามพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร ทรงปรารภพระเจ้าอชาตศัตรู จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า กุหิง คตา กัตถะ คตา ดังนี้ เรื่องปัจจุบันได้ให้พิสดารมาแล้วในทุสชาดกในหนหลังนั่นแล ส่วนในชาดกนี้ พระศาสดาทรงเห็นพระราชาทรงหยอกเล่นกับพระโอรสพลางทรงฟังธรรมพลางอย่างนั้น ทรงทราบว่าภัยจักเกิดขึ้นแก่พระราชา เพราะอาศัยพระโอรสนั้น จึงตรัสว่ามหาบพิตร พระราชาครั้งเก่าก่อนทั้งหลาย ทรงรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจ ได้ทรงกระทำโอรสของพระองค์ไว้ณส่วนข้างหนึ่ง ด้วยทรงดำริว่า พระโอรสจงครองราชสมบัติในเวลาเราแก่ชราตามัวแล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธก ดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในสกุลพราหมณ์ในเมืองตักกศิลาได้เป็นอาจารย์ทิสาปาโมกโอรสของพระเจ้าพาราณสีพระนามว่ายวกุมารได้เรียนศิลปะทุกอย่างในสำนักของพระโพธิสัตว์นั้นแล้วให้การซักถามคือทดสอบวิชาแล้วประสงค์จะกลับมาบ้านเมืองจึงอำลาอาจารย์นั้นอาจารย์รู้ได้ด้วยอำนาจวิชาดูอวัยวะว่าอันตรายจักมีแก่กุมารนี้เพราะอาศัยบุตรเป็นเหตุคิดว่าเราจักบำบัดอันตรายของพระกุมารนั้นจึงเริ่มไตร่ตรองหาข้อเปรียบเทียบสักข้อหนึ่งก็ในการนั้นม้าของอาจารย์ทิสาปาโมกนั้นมีอยู่ตัวหนึ่งแผลเกิดขึ้นที่เท้าของม้านั้นพวกคนเลี้ยงม้าจึงกระทำม้าตัวนั้นไว้เฉพาะในเรือนเพื่อจะตามรักษาแผลในที่ไม่ไกลเรือนนั้นมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งครั้งนั้นหนูตัวหนึ่งออกจากเรือนกัดแผลที่เท้าของม้าม้าไม่สามารถจะห้ามมันได้วันหนึ่งม้านั้นไม่อาจอดกลั้นเวทนาได้จึงเอาเท้าดีดหนูซึ่งมากัดกินแผลให้ตายตกลงไปในบ่อน้ำพวกคนเลี้ยงม้าไม่เห็นหนูมาจึงกล่าวกันว่าในวันอื่นๆหนูมากัดแผลบัดนี้ไม่ปรากฏมันไปเสียที่ไหนหนอพระโพธิสัตว์กระทำเหตุนั้นให้ประจักษ์แล้วกล่าวว่าคนอื่นๆไม่รู้จึงพากันกล่าวว่าหนูไปเสียที่ไหนแต่เราเท่านั้นย่อมรู้ว่าหนูถูกม้าฆ่าแล้วดีดลงไปในบ่อน้ำพระโพธิสัตว์นั้นจึงกระทำเหตุนี้นั่นแหละให้เป็นข้อเปรียบเทียบแล้วประพันธ์เป็นคาถาที่หนึ่งมอบให้แก่พระราชกุมารพระโพธิสัตว์นั้นไตร่ตรองหาข้อเปรียบเทียบข้ออื่นอีกได้เห็นม้าตัวนั้นแหละมีแผลหายแล้วออกไปที่ไร่ข้าวเหนียวแห่งหนึ่งแล้วสอดปากเข้าไปทางช่องรั้วด้วยหวังว่าจะกินข้าวเหนียวจึงกระทำเหตุนั้นนั่นแหละให้เป็นข้อเปรียบเทียบแล้วประพันธ์เป็นคาถาที่สองมอบให้แก่พระราชกุมารนั้นส่วนคาถาที่สามพระโพธิสัตว์ประพันธ์โดยกำลังปัญญาของตนมอบคาถาที่สามแม้นั้นให้แก่พระราชกุมารนั้นแล้วกล่าวว่าดูก่อนพ่อเธอดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้วเวลาเย็นเมื่อจะไปสระโปกขรณีสำหรับสงสนานพึงเดินท่องบนคาถาที่หนึ่งไปจนถึงบันไดอันใกล้เมื่อจะเข้าไปยังปราสาทอันเป็นที่อยู่ของเธอพึงเดินท่องบนคาถาที่สองไปจนถึงที่ใกล้เชิงบันไดต่อจากนั้นไปพึงเดินท่องบนคาถาที่สามไปจนถึงหัวบันได ครั้นกล่าวแล้วจึงส่งพระกุมารไป พระกุมารนั้นครั้นไปถึงแล้วได้เป็นอุปราชเมื่อพระบิดาสวรรคตแล้วได้ครองราชสมบัติโอรสองค์หนึ่งของพระองค์ประสูติแล้วพระโอรสนั้นในเวลามีพระวสาสิบหกปีคิดว่าจักปลงพระชนพระบิดาเพราะความโลภในราชสมบัติจึงตรัสกับอุปถากหมายถึงมหาดเล็กทั้งหลายว่าพระบิดาของเรายังหนุ่มเราคอยเวลาถวายพระเพลิงพระบิดานี้จักเป็นคนแก่คร่ำคร่าเพราะชราประโยชน์อะไรด้วยราชสมบัติแม้ที่ได้ในการเช่นนั้นอุปถากเหล่านั้นทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพพระองค์ไม่อาจไปยังประเทศชายแดนแล้วกระทำความเป็นโจรพระองค์จงปลงพระชนพระบิดาของพระองค์ด้วยอุบายบางอย่างแล้วยึดเอาราชสมบัติพระโอรสนั้นรับว่าได้แล้วไปยังที่ใกล้สระโบกขรณีสำหรับสงสนานตอนเย็นของพระราชาในภายในพระราชนิเวศได้ถือพระขรรค์ยืนอยู่ด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าพระบิดานั้นณที่นี้ในเวลาเย็นพระราชาทรงสั่งนางทาสีชื่อหนูไปด้วยพระดำรัสว่าเจ้าจงไปชำระหลังสระโบกขรณีให้สะอาดแล้วจงมาเราจักอาบน้ำนางทาสีนั้นไปชำระหลังสระโบกขรณีอยู่เห็นพระกุมารพระกุมารจึงฟันนางทาสีนั้นขาดสองท่อนแล้วทิ้งให้ตกลงไปในสระโบกขรณีเพราะกลัวว่ากรรมของตนจะปรากฏขึ้นพระราชาได้เสด็จไปเพื่อจะสงสนานชนที่เหลือกล่าวว่าแม้จนวันนี้นางหนูผู้เป็นทาสียังไม่กลับมานางหนูไปไหนไปที่ไร พระราชาตรัสคาถาที่หนึ่งว่าคนพร่ำบ่นอยู่ว่า นางหนูไปไหนนางหนูไปไหนเราคนเดียวเท่านั้นรู้ว่านางหนูตายอยู่ในบ่อน้ำดังนี้ พระองค์ได้เสด็จไปถึงฝั่งสระโบกขรณีบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากุหิงคตากัตถะคตาเป็นคำไวยพจน์ของกันและกันบทว่าอิติลาลัปปตีได้แก่บ่นเพ้ออยู่อย่างนั้นดังนั้นคาถานี้แสดงเนื้อความนี้แก่พระราชาผู้ไม่ทรงทราบเลยแหละว่าชนผู้ไม่รู้ย่อมพร่ำบ่นว่านางหนูผู้เป็นทาสีไปไหนแต่เราผู้เดียวเท่านั้นรู้ว่านางหนูถูกพระราชกุมารฟันขาดสองท่อนแล้วโยนให้ตกลงในสระโบกขรณี พระราชาได้เสด็จดำเนินตรัสคาถาที่ไปถึงฝั่งสะโบกขรณีพระกุมารคิดว่าพระบิดาของเราได้ทรงทราบกรรมที่เรากระทำไว้จึงกลัวหนีไปบอกเรื่องนั้นแก่พวกอุปถากพอล่วงไปเจ็ดถึงแปดวันอุปถากเหล่านั้นจึงทูลพระกุมารนั้นอีกว่าข้าแต่สมมุติเทพถ้าพระราชาจะทรงทราบไซจะไม่ทรงนิ่งไว้ก็คำนั้นคงจะเป็นคำที่พระราชานั้นตรัสโดยทรงคาดคะเนเอาพระองค์จงปลงพระชนพระบิดานั้นเถิดวันรุ่งขึ้นพระกุมารนั้นถือพระขรรค์ประทับยืนที่ใกล้เชิงบันได ในเวลาพระราชาเสด็จมาทรงมองหาโอกาสที่จะประหารไปรอบด้านพระราชาได้เสด็จดำเนินสาธยายคาถาที่สองว่าเหตุใดท่านจึงคิดอย่างนี้และมองหาโอกาสจะประหารทางโน้นทางนี้แล้วกลับไปเสมือนลาเพราะฉะนั้นเราจึงรู้ว่าท่านฆ่าทาสีชื่อว่านางหนูตายทิ้งไว้ในบ่อน้ำวันนี้ยังปรารถนาจะบริโภคโภชนะข้าวเหนียวอีกหรือแม้คาถานี้ก็แสดงเนื้อความนี้สำหรับพระราชาผู้ไม่ทรงทราบเลยว่าเพราะเหตุที่นั้นคิดอย่างนี้และมองหาโอกาสจะประหารอยู่ทางโน้นทางนี้แล้วกลับไปเสมือนลาฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจึงรู้จักท่านว่าวันก่อนท่านฆ่าทาสีชื่อนางหนูที่สะโบกขรณีวันนี้ยังปรารถนาจะบริโภคโภชนะข้าวเหนียวอีกพระกุมารสะดุ้งพระทัยหนีไปด้วยคิดว่าพระบิดาเห็นเราแล้วพระกุมารนั้นให้เวลาล่วงไปประมาณกึ่งเดือนแล้วคิดว่าจักเอาท่อนไม้ประหารพระราชาให้ตายจึงถือท่อนไม้สำหรับประหารท่อนหนึ่งมีด้ามยาวแล้วได้ยืนกุมอยู่พระราชาตรัสว่าแน่เจ้าผู้โง่เขลาเจ้ายังเป็นเด็กอ่อนตั้งอยู่ในปฐมวัยมีผมดำสนิทมายืนถือท่อนไม้ยาวนี้อยู่เราจะไม่ยอมยกชีวิตให้แก่เจ้าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปะทะมุปปติโต บาลีเป็นปะทะมุปปติโก ได้แก่อุบัติคือประกอบด้วยปฐมวัยอธิบายว่าตั้งอยู่ในปฐมวัยบทว่าสุสูแปลว่ายังเป็นหนุ่มบทว่าคีคังได้แก่ท่อนไม้สำหรับประหารมีด้ามยาวบทว่าสมาปัจชะความว่าเจ้ามายืนถือกุมไว้คาถาแม้นี้ก็ข่มขู่พระกุมารแสดงเนื้อความนี้สำหรับพระราชาผู้ไม่รู้นั้นแลว่าเจ้าคนโง่เจ้าจักไม่ได้บริโภคข้าวเหนียวของตนบัดนี้เราจักไม่ให้ชีวิตแก่เจ้าผู้ไม่มีความละอายเราจักฆ่าตัดให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่แล้วให้เสียบไว้บนหลาวนั่นแหละพระราชาทรงสาธยายคาถาที่สามพลางขึ้นถึงหัวบันได วันนั้นพระกุมารนั้นไม่อาจหลบหนีกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพขอพระองค์โปรดประทานชีวิตแก่ข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้าแล้วหมอบลงที่ใกล้พระบาทของพระราชาพระราชาทรงคุกคามพระกุมารนั้นแล้วให้จองจำด้วยโซ่ตรวนแล้วให้ขังไว้ในเรือนจำทรงนั่งเหนือราชอาสน์ที่ประดับประดาณภายใต้เศวตฉัตรทรงดำริว่าพราหมณ์ทิสาปาโมกผู้อาจารย์ของเราเห็นอันตรายนี้แก่เราจึงได้ให้คาถาสามคาถานี้จึงร่าเริงยินดีเมื่อจะเปล่งอุทานจึงได้ตรัสคาถาที่เหลือว่าเราเป็นผู้อันบุตรปรารถนาจะฆ่าเสียจะพ้นจากความตายเพราะภพในอากาศหรือเพราะบุตรที่รักเปรียบด้วยอวัยวะก็หาไม่เราพ้นจากความตายเพราะคาถาที่อาจารย์ผูกให้บุคคลควรเรียนวิชาที่ควรเรียนทุกอย่างไม่ว่าจะเลวดีหรือปานกลางบุคคลควรรู้ประโยชน์ของวิชาที่เรียนทั้งหมดแต่ไม่ควรประกอบใช้ทั้งหมดศิลปะที่ศึกษาแล้วนำประโยชน์มาให้ในเวลาใดแม้เวลาเช่นนั้นย่อมจะมีแท้บรรดาบทเหล่านั้นบทว่านานตลิขะภวะเนนะความว่าทิพยวิมานเรียกว่าภพในอากาศวันนี้เรามิได้ขึ้นแม้สู่ภพในอากาศเพราะฉะนั้นเราจึงมิได้พ้นจากความตายในวันนี้แม้เพราะภพในอากาศบทว่านาคปุตตะสิเรนะวาความว่าหรือว่าเรามิได้พ้นจากความตายแม้เพราะบุตรอันเห็นเสมอด้วยอวัยวะบทว่าปุตเตนะหิปัฏฐยิโตความว่าก็เราอันบุตรของตนเองปรารถนาจะฆ่าในวันนี้บทว่าสิโลเกหิปโมจิโตความว่าเรานั้นเป็นผู้พ้นจากความตายเพราะคาถาทั้งหลายที่อาจารย์ของตนประพันธ์ให้มาบทว่าสุตังได้แก่ปริยัติการเล่าเรียนบทว่าอทีเยถะได้แก่พึงเรียนคือศึกษาเอาด้วยบทว่าหีนมุกกัตถมัชชิมังนี้ท่านแสดงว่าวิชาที่เรียนไม่ว่าจะต่ำปานกลางหรือชั้นสูงก็ตามบุคคลควรเรียนทั้งหมดบทว่านะจะสัพพังปโยชเยความว่าไม่ควรประกอบใช้มนต์ชั้นต่ำหรือศิลปะชั้นกลางควรประกอบใช้แต่ชั้นสูงเท่านั้นบทว่ายัตถะอัฏฐาวหังสุตังความว่าศิลปะที่ได้ศึกษาแล้วชนิดใดชนิดหนึ่งเช่นการปั้นหม้อของมโหสถบัณฑิตย่อมนำประโยชน์มาให้ในการใด การแม้นั้นย่อมจะมีทีเดียวในการต่อมาเมื่อพระบิดาสวรรคตแล้วพระกุมารก็ได้ดำรงอยู่ในราชสมบัติพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าก็อาจารย์ทิสาปาโมกในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคตฉะนี้แลจบอรรถกถามูสิกชาดกที่สาม